มนต์ครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหารต่อได้เด้อครับเด้อ ครับกราบขอโอกาสท่านอาจารย์พระครู วิโรจน์ วาวรานุกูลเจ้าคณะเจ้าอาวาส วัด <laughs> บ้านเข่งใหญ่ของเฮานอนะครับครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ ขอเจริญพรพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้าน เข่งใหญ่ของเฮา มื้อนี้เป็น วันพระ วันพระแปลว่าวันพิเศษแปลว่าวันประเสริฐ เหตุจังใดวันที่เป็นวันประเสริฐได้ เขาเรียกว่าเป็น วันที่จะเป็นวันประเสริฐแก่ตัวเราท่านทั้งหลายได้ วันนั้นก็จะเป็นวันที่ เกิดแห่งคุณงามความดี สิ่งที่จะเป็นบ่เกิดแห่งคุณงามความดีเพิ่นว่าเป็นอกุศลเป็นกุศลมูล กุศละแปลว่าความสลาดมูละแปลว่าที่เกิดขึ้นแห่งความฉลาดหรือว่ากุศล อันจะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดบุญ นั่นก็คือหนึ่งอโลภะ บ่เกิดความโลภ สองอโทสะไม่เกิดความโกรธ สามอโมหะไม่เกิดความหลง วันวันพระที่เป็นวันประเสริฐได้ ต้องเป็นวันที่เราท่านทั้งหลายพยายามที่จะ บ่ให้เกิดความโลภ มาในจิตในใจ หรือถ้ามันเกิดขึ้นมาก็พยายามหักห้ามจิตใจ บ่ให้ลุ่มหลงไปในความความโลภนั้น อโทสะความไม่โกรธประการที่สอง พยายามไม่ให้เกิดความโกรธขึ้นมา ในมือนี้ มีเหตุมีปัจจัยอิหยังที่ให้เกิดความโกรธขึ้นมาในจิตในใจก็พยายาม แต่เป็นภาษากรรมฐานว่ากำหนดโกรธหนอโกรธหนออย่างนั้นนะ ให้มันคลายไป ความหลงในจิตในใจ อันใดความคิด ที่ บ่บ่เป็นแนวทางที่เป็นไปในทางพระพุทธศาสนา แนวใดครูบาอาจารย์พุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ว่าดี บางที่จิตใจเฮา เมื่อเกิดครั้งเกิดคราวที่เกิดกับเหตุการณ์ เราก็จะมีความคิดว่าทำดีไม่ได้ดี ทำดีไม่ได้ดีทำชั่วทำไมได้ดีนะนะ มันพยายามหักห้ามจิตใจของเฮา ทำยังไงจิตใจของเราในวันนี้จะไม่โลภจะไม่โกรธจะไม่หลง หรือถ้ามันเกิดขึ้นมาก็พยายามหักห้ามจิตใจของเรา มันมันโลภขึ้นมาก็ให้ความโลภมันคลายให้ไวที่สุด มันโกรธขึ้นมาเหตุจังใดความโกรธของเฮาสิคลายไวที่สุด มันหลงขึ้นมาเหตุย่ำใด ทำอย่างไรความหลงของเรา สิคลายไวที่สุดนะนะ อันนี้คือวาระจะเป็นวันที่ประเสริฐแก่เราท่านทั้งหลายได้ต้องไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ถึงจะเป็นวันที่ดีสมกับเป็นวันพระ อีกวันพระอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเป็นวันธรรมัสสวนะ วันแห่งการฟังเทศน์ฟังธรรม ธรรมะในที่นี้คือพระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบ่ได้สร้างธรรมะนี้ขึ้นมา แต่ธรรมะนี้มันมีมันเป็นของอยู่ประจำโลก อยู่รอบข้างของเราท่านทั้งหลาย พุทธเจ้าก่อนที่มาตรัสรู้ก่อนที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ธรรมะทุกประการก็เกิดก่อนเจ้าชายสิทธัตถะอยู่แล้ว เจ้าชายสิทธัตถะมาเกิด ก็ยังบ่ทันหู บวชไปแล้วก็ยังบ่ทันหู บวชไปแล้วหกปี แสวงหาโมกขธรรมอยู่หกปี กว่าพระพุทธเจ้าสิค้นพ้อ ว่าธรรมะ ที่จะเฮ็ดให้เท่าท่านทั้งหลายบ่บ่ได้เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารมันคือหยัง นั้นธรรมะอยู่กับตัวเราท่านทั้งหลาย ธรรมะบางอย่าง สามารถที่จะ ออกมาเป็นภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ในพระไตรปิฎก ธรรมะบางอย่างครูบาอาจารย์แต่งขึ้นมาเพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้ทำการสาธยาย เหมือนอย่างวันนี้เป็นที่น่าอนุโมทนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พระสงฆ์ กันเฮาไปวัดอื่นบ้านอื่นเฮาจะเห็นพระ เป็นผู้สวดถวายพรพระเด้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภาหง ไปหมู่บ้านอื่นได้แต่ยินแต่พระว่าเด้ มาบันเข่งใหญ่เฮา เป็นคุณงามความดีเป็นประเพณีที่ดี พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาสวดญาติโยมก็สวดไปนำกัน สาธยายพระพุทธมนต์พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาพระเพิ่นสวดเจริญพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์อันใดก็ดี พระคุณเจ้าเพิ่นได้บุญในส่วนที่เป็นธรรมเทศนาใหม่ บุญสำเร็จเกิดจากการแสดงธรรมให้ญาติโยมฟังแม้ว่าจะเป็นภาษาบาลี เพราะฉะนั้นเวลามีงานบุญงานกุศลเป็นอย่างเฮาจึงนิมนต์พระเพิ่นไปเจริญพระพุทธมนต์ไปสวดพระพุทธมนต์เพื่อเป็นการประกาศพระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มันเข้าหูท่านทั้งหลาย เฮาอาจจะจำพระธรรมคำสั่งสอนบ่ได้หลายแต่ว่าคิดได้คิดถึงนะโมคิดถึงอิติปิโสคิดถึงพระหงส์ได้ ติดจิตติดใจว่าละสุดท้ายแห่งชีวิตก่อนเฮาสิล้มหายตายจาก คิดพ้อยังบ่ได้ได้นะโมนะโมล่ะเป็นอารมณ์กรรมฐานก่อนเสียชีวิตตัวนะโมตัวเดียวนี่ล่ะ สามารถที่นำพาเฮาไปสู่สุคติโลกสวรรค์หรือได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก เมื่อพระคุณเจ้าเพิ่นสวดให้เราท่านทั้งหลายฟังเพิ่นได้บุญในส่วนแรกที่เป็นธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จเกิดจากการเทศน์ บุญที่สองที่เพิ่นได้ผู้เพิ่นสวดเพิ่นก็ได้ธรรมัสสวนมัย บุญสำเร็จเกิดจากการฟังธรรม เสียงที่เพิ่นสาธยายออกจากปาก แต่ว่าเสียงนั้นผู้ได้ยินก่อนหมู่เป็นผู้สวดเด้ พระนั่นล่ะ สาธยายออกไปเพิ่นก็ได้ยินเสียงของเจ้าของนำ พอได้ยินเสียงธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าหูก็มาเป็นธรรมัสสวนมัย บุญสำเร็จเกิดจากการแสดงจากการฟังธรรม เพิ่นได้บุญสองต่อได้เพิ่นผู้สวดผู้เดียวนะ ที่นี่ถ้าญาติโยมทั้งหลายมานั่งฟังพระสวด ก็สิได้บุญเฉพาะในส่วนที่เป็นธรรมัสสวนมัย บุญสำเร็จเกิดจากการฟังธรรมฟังเทศน์ที่พระคุณเจ้าเพิ่นสวด แต่ว่ามื้อนี้ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมสวดพร้อม ได้บุญสองต่อคือจังพระคุณเจ้าได้มื้อนี้ ได้บุญสองต่อ เฮามานำกันได้หลายคนนี่อนุโมทนาบุญนำกันพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นั่นมา สร้างน้ำกระทำบุญไหว้พระสวดมนต์นำกัน อนุโมทนาบุญต่อกันอีกก็ได้เป็นปัตติปัตตานุโมทนาใหม่ บุญสำเร็จเกิดจากการอนุโมทนาส่วนบุญของกันและกัน แบ่งบุญให้กันและกันได้บุญอยู่ตลอดเวลา ผู้บ่ได้มาวัดบัดนี้บ่ได้บุญเห็นบ่ผู้เพิ่นประกอบกิจการร้านค้าเฮ็ดนั่นนี่อยู่นำบ้าน บ่ทันได้บุญนำหมู่เด้แต่ถ้าเกิดว่าจิตใจ ผู้อยู่บ้าน อนุโมทนาบุญได้ยินเสียงอยู่ในวัดเพิ่นสวดอิติปิโส บ่ได้มาตัวไม่ได้มาแต่ว่าเสียงประกาศประชาสัมพันธ์ดังเข้าไปในบ้านอยู่บ้านนั่งอยู่ร้านค้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่กับพนมมืออิติปิโสภควาอยู่นำหมู่ก็ได้บุญคือจังได้มาวัดคือกันได้บัดนี้เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเสียง ที่เฮาสาธยายออกไปนี่เป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดี เทวบุตรเทวดาผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นกะเคารพศรัทธาในภาษาของพระพุทธเจ้าอนุโมทนาบุญ เมื่อเทวดาอนุโมทนาบุญเทวดาก็เห็นว่าผู้ใดมีบุญมีกุศลเทวดาก็ย่อมจะรักษา เมื่อเทวดารักสมรักษาเลี้ยงเราท่านทั้งหลายดูแลเราท่านทั้งหลายพุทธเจ้าบอกว่า มารดาบิดารักบุตรฉันใด เทวดาที่เห็นบุคคลผู้สร้างคุณงามความดี ย่อมจะรักเราเหมือนบุตรฉันนั้น เฮาฮักลูกฮักหลานเฮาแนวใดเมื่อเราเป็นคนดีเทพบุตรเทพดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะรักสมรักษาเราเหมือนกับเราเป็นลูกของท่านเหล่านั้น เหมือนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมื้อนี้มีโอกาสมาให้ได้ให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญจิตภาวนาในวันธรรมสวนะในวันพระถือว่าเป็นคุณงามความดี ให้ทานก็อานิสงส์อย่างหนึ่งรักษาศีลก็อานิสงส์อย่างหนึ่งเจริญจิตภาวนาก็อานิสงส์อย่างหนึ่งเด้แตกต่างกัน คุณครูบาอาจารย์พระโบราณอาจารย์เพิ่นผูกเป็นคำคล้องจองให้เราท่านทั้งหลายจำได้ง่าย เพิ่นบอกว่าอยากรวยให้ให้ทาน อยากสวยอยากงามให้รักษาศีล อยากมีปัญญาให้เจริญจิตภาวนา คันผู้ใดอยู่ในชาตินี้ก็ดีเกิดไปในภพใหม่ชาติหน้าก็ดีก่อนที่เราท่านทั้งหลายจะได้เข้าสู่นิพพานเนี่ย ผู้ใดอยากร่ำอยากรวยให้เฮาพยายามให้ทานให้หลายๆ คันบ่ให้ทานนี่ก็สิเป็นลูกคนจน คันผู้ใดอยากมีอวัยวะสมส่วนหน้าตาสะสวยเป็นผู้ชายก็หน้าตาหล่อ ร่างกายครบสามสิบสองประการไม่พิกลพิการแขนขาดขาด้วนหูหนวกตาบอดให้พยายามรักษาศีลให้ได้ คันผู้ใดเกิดว่าเกิดไปพบใหม่ชาติหน้าอยากเป็นผู้มีปัญญาดีอยากเฉลียวฉลาดเรียนหยังก็ง่ายเข้าใจหยังก็ง่ายประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกับประพฤติวัดปฏิบัติธรรมได้ง่าย ให้เราหมั่นเจริญจิตภาวนาไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิกรรมฐานอยู่เรื่อยๆก็จะเป็นอานิสงส์ที่แตกต่างกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางคน เกิดมาให้ทานอย่างเดียวโอ้บ่บ่รักษาศีลดอกบ่เจริญจิตภาวนาดอกเฮารักเฮาให้ทานอย่างเดียวนี่บ่ถ้าเราให้ทานอย่างเดียวเกิดไปในภพใหม่ชาติหน้า เฮาเป็นคนที่มีทรัพย์สินมั่งมีร่ำรวยเกิดมาก็เป็นลูกเศรษฐีโลดตกถังเอาสารเลยนะ เกิดมาเป็นลูกเศรษฐีแต่ว่าเพราะความที่เราไม่ได้รักษาศีลเพราะความที่เราไม่ได้เจริญจิตภาวนา เกิดไปแล้วบางที่กลายเป็นคนพิกลพิการแขนขาดขาด้วนหูหนวกตาบอดเป็นลูกคนรวยอยู่แต่ว่าอวัยวะบ่สมส่วน แถมยังสติปัญญาความสามารถเฉลียวฉลาดก็บ่มีเพราะไม่ได้เจริญจิตภาวนา บางคนคิดว่าเอ๊ะการให้ทานนี่มันอานิสงส์บ่สูงทำรักษาศีลนะว่าซั่น รักษาศีลดีกว่าภาวนาก็บ่เฮ็ดอะให้ทานก็บ่เฮ็ดรักษาศีลอย่างเดียว เกิดไปในภพใหม่ชาติหน้า หน้าเป็นคนที่มีหน้าตาสะสวยครบสามสิบสองประการ ไม่พิกลพิการแขนขาดขาด้วนหูหนวกตาบอดแต่ว่าเป็นลูกคนจนงามอยู่อวัยวะสมส่วนแต่เป็นลูกคนจน ต้องถือกระเบื้องขอทานถือกะลาขอข้าวสติปัญญาความสามารถเฉลียวฉลาดกับบ่มีมีแต่ถือเขาหลอกมีแต่ถือเขาต้มมีแต่ถือเขาตั๋ว บางคนคิดว่าเออให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีบ่สู้เจริญจิตภาวนาดอก ให้ทานก็บ่ให้รักษาศีลก็บ่ให้เจริญจิตภาวนาดีกว่า เกิดไปในภพใหม่ชาติหน้า เป็นผู้มีปัญญาดีเฉลียวฉลาดแต่เป็นลูกคนจนอวัยวะบ่สมประกอบบ่ครบสามสิบสองประการแขนขาดขาด้วนหูหนวกตาบอด เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้ทานให้เราให้ทาน มีโอกาสรักษาศีลยามใดให้เฮารักษาศีล มีโอกาสเจริญจิตภาวนาไหว้พระสวดมนต์ทำกรรมฐานยามใดเฮาไหว้พระสวดมนต์ทำกรรมฐาน เวลาฟังเทศน์ก็คืออาตมาบอกบ่แม่นว่ามาฟังเทศน์เฉพาะพระ บทสวดมนต์ในมนต์พิธีถ้าเฮาสวดมนต์ปึ๊บเฮาก็เป็นการแสดงเทศน์ สวดมนต์อยู่บ้านบ่ได้มาอยู่บ่อยู่บ่ได้มาวัดอยู่บ้านเฮาก็ก่อนนอนก็ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังอยู่บ้านเฮาเสียงมันก็ เฮาสวดยามใดเฮาก็ได้ฟังเทศน์ยามนั้น สวดยามใดได้ฟังเทศน์ยามนั้นเห็นบ่ไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานของเฮายามใดเฮาก็เป็นการเจริญธรรมะของพระพุทธเจ้ายามนั้น ที่นี่ เมื่อเฮารักษาศีลถ้าเรารักษาศีลห้าข้อยังบ่ได้ทั้งหมด ให้เราพยายามรักษาศีลข้อใดข้อหนึ่งให้ได้ก่อน ทุกทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีอีหยังว่าสินับเริ่มมาสองหรอเด้ ต้องเริ่มนับจากหนึ่งไปก่อน ศีลข้อใดที่มันเกื้อกูลต่อ สัมมาอาชีพของเรา การดำเนินชีวิตของเฮากันเฮาอยู่โรงฆ่าสัตว์เฮาสิฆ่าสัตว์ก็บ่ได้เฮาสิสมาทานศีลข้อหนึ่งบ่ได้มันขัดกับอาชีพของเฮา อ่ารักษาศีลข้อสองบ่ได้สามสี่ห้าบ่ได้ อันข้อไหนที่เราคิดว่าเราจะทำได้ ให้เราทำข้อนั้นก่อน เมื่อเราทำข้อใดข้อหนึ่งได้กุศลมูลมันสิหนาขึ้น เมื่อมันหนาขึ้นมันสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เฮามีความกล้า มีความสามารถ ที่จะรักษาศีลข้อที่สองรักษาศีลข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้าจนครบห้าข้อได้เริ่มต้นจากข้อที่เราทำได้ผู้ใดบ่กินเหล้าอยู่แล้ว จังได้ก็เฮ็ดได้เห็นว่าเออรักษาศีลข้อนี้ก่อนผู้ใดบ่ต้มบ่ตั๋วบ่พูดปดมดเท็จเอาเอาข้อนี้ละก่อนหมู่ว่าซั่นบ่พูดคำหยาบบ่ด่าผัวแล้วมาด่าเมียนั่นคือหลวงพ่อว่าเขาบอกว่าบ่ด่าไผนะ <laughs> บ่สั่งให้ไผนั่นนะเป็นการรักษาศีลนั่นน่ะนะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้สมาทานยังยังบ่ทันเป็นการรักษาศีลบารมีเด้ ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกยกอุปมาให้ว่า คนบางคนเนี่ย บ่ได้ตั้งใจที่จะบ่ฆ่าสัตว์ บ่ได้ตั้งใจสิบ่กินเนื้อสัตว์ คือกันกับคนที่เขาบ่ได้ตั้งใจว่าสิกินเจ เพราะความทุกข์ยากลำบากในในในการดำเนินชีวิต บ่มีเงินสิซื้อปลาบ่มีเงินสิซื้อเนื้อ ก็เลยได้เก็บผักเก็บหญ้าเก็บผลไม้เก็บหยังมากินบ่ได้ฆ่าสัตว์เด้ ถามว่าเป็นเป็นบารมีในส่วนของศีลหรือยังยังเพราะยังไม่ได้สมาทานยังบ่ทันตั้งใจ ตราบใดที่เรายังไม่ได้สมาทานตั้งใจว่าจะรักษาศีลข้อใดข้อหนึ่งยังบ่เป็นศีลเด้ มันเป็นเพียงแค่ว่าการประกอบอาชีพหรือการดำรงชีพ เป็นไปตามสภาวะ ต่อเมื่อที่เราได้ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเป็นความตั้งใจ พอเป็นความตั้งใจปุ๊บนะเริ่มแล้ว เริ่มที่จะเป็นการรักษาศีล คน กินเจ ที่บ่ได้คนตัวคนคนกินเจเนาะ คนกินเจที่บอกว่าบ่ฆ่าสัตว์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะกินเจนี่ยังยังบ่ทันเป็นศีลเด้พอถ้าเขาตั้งใจปุ๊บนี่กลายเป็นศีลเพิ่นอุปมาอุปไมยหยังพวกงัวพวกควายมันก็บ่เห็นฆ่าสัตว์มันก็กินแต่หญ้าแสดงว่ามันรักษาศีลข้อหนึ่งได้หลายกว่าคนนี่นั่นเห็นบ่ <laughs> เออมันก็บ่ได้สมาทานศีลเด้มันบ่ได้ฆ่าสัตว์เด้มันสิบ่ได้บุญก็เฮาเกิดเป็นมนุษย์บ่น่ะนะ นั่นล่ะ มันก็บ่ต่างกันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจศีลยังบ่มีพอเฮาตั้งใจมาได้เกิดมาเป็นศีลข้อใดข้อหนึ่งขึ้นมาพอกุศลมูลหนาขึ้นก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเฮารักษาศีลได้หลายขึ้นคือจังซี่พอออกไม่ออกพอขาวไม่ขาวเพิ่นมารักษาศีลแปดอานิสงส์ก็หลายขึ้นกว่าศีลห้าเด้ เฮารักษาศีลใดข้อหนึ่งก็เกิดบนสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ศีลข้อเดียวน่ะ รักษาข้อใดข้อหนึ่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ก็ได้ อันนี้เพิ่นรักษาศีลแปด รักษาศีลแปดเฮาอาจจะรักษาศีลห้าใส่เวลาเวลาเวลาหลาย แต่ผู้ที่รักษาศีลแปดใส่ระยะเวลาหน่อย คนใส่ของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเพิ่นไปเป็นคนใส่ของเศรษฐีใหม่ๆเมื่อฮอดวันพระอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเพิ่นสิบอกเลยคนในบ้านทั้งหมด จะต้องถือศีลอุโบสถรักษาศีลแปด เพราะไงนี่เราไปเป็นลูกจ้างใหม่เราก็ย่านเจ้านายดุเจ้านายด่าว่าขยันย่านเขาบ่ให้ค่าแรง เราไปปุ๊บก็ลงไฮ่ลงนา ขุดไงถางสวน บ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองบ่ได้บ้านเมืองเพิ่นบ่ไปเฮ็ดนาจักคนเด้ มีมื้อนั้นเพิ่นเพิ่นเอาไปเฮ็ดงานเพิ่นไปเฮ็ดงานผู้เดียวเอ๊ะผู้ใดมื้อนี้คนคือขี้คร้านแท้เฮาคือขยันผู้เดียวเพิ่นก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็กลับเข้ามาบ้าน พอกลับเข้ามาบ้านปึ๊บเพิ่นก็ไปถามเอ้าท่านเศรษฐี ปกติทุกมื้อนี่ กลับมาฮอดนี่คนที่บอกเอาข้าวให้แหน่มันฮอดเวลากินข้าวยามมื้อแลงนะเอาข้าวให้แหน่เอากลับให้แหน่อันนั้นอันนี้ก็บอกว่ามื้อนี้คือเงียบแต่ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยตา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 ยขอโทษขอโทษนายนายนาย ข่อยลืมบอกว่ามื้อนี้เป็นวันพระวันพระนี่เขารักษาศีลอุโบสถหมดบ้านเด้ หมดหมดเฮือนของเฮานี่เขารักษาศีลอุโบสถหลังจากเที่ยงไปเขาบ่กินข้าวตัวมื้อนี้ว่าซั่น พ่อใหญ่นี่ปกติเราไปเฮ็ดงานกลับมาเราสิได้กินข้าวแลง พอแต่เราก็เลยถามเศรษฐีว่าเอ้ารักษาศีลอุโบสถเป็นเขาเห็นแนวใดแนวนั่นเพิ่นก็ไล่ศีลให้ฟัง หนึ่งบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกาม บ่พูดปดมดเท็จบ่ดื่มสุรายาเมาบ่เต้นร้อนฟ้อนรำบ่ร้องเพลงครับ บ่ทัดส่งของหอมบ่นอนในที่สูงว่าซั่น เอ๊ะกันอันคือข้าพเจ้านี่กลับมานี่เฮ็ดได้บ่ว่าซั่นเฮ็ดได้อยู่ว่าซั่นแต่ว่าเจ้าบ่ทันกินข้าวเด้เจ้าไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่ทุกขเวทนาแห่งอาหารมันบ่ธรรมดาเด้เพิ่นว่า มันเฮ็ดให้คนเฮานี่ตายได้เด้คันบ่ได้กินข้าวเพิ่นว่า เพราะอย่างนี้ก็ว่าเอ๊ะ คันคันผมสิลองเบิ่งได้บ่นอคันอยากรักษาศีลคือหมู่ว่าซั่นบ่ได้กินข้าวก็สิอดเอาดอกมื้อนี้ว่าซั่นอยากได้บุญนำหมู่น่ะนะรักษาศีลได้บ่เพิ่นว่าปกติรักษาศีลนี่ต้องรักสมาทานตั้งแต่เช้าเด้เมื่อเช้าไปเมื่อคืนแล้วไปอีกเมื่อคืนจนฮอดเช้าอีกมื้อนึงเด้จังสิได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่นว่า เอ้าอันนี้ผมมาฮอดยามมื้อแลงจังซี่มันก็หกสิหกโมงแลงแล้วผมสมาทานศีลอันรักษาศีลแปดเฉพาะยามมื้อคืนบ่ได้ยามมื้อเช้าได้บ่เพิ่นว่าก็ได้อยู่ว่าซั่นเอาซั่นผมรักษาศีลเฉพาะยามมื้อคืนได้บ่เพิ่นก็สมาทานศีล พอสมาทานศีลแล้ว พอแต่ฮอดยามมื้อเช้าฮอดแลงแลงมาจังได๋เพิ่นหิวเด้บัดนี้ เพิ่นหิวเพิ่นหิวเพิ่นหิวท้องเพิ่นฮ้องโอกโอกโอกเนาะคนบ่ได้กินข้าวเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะอันย้อนบักท้องขาแม่ก็ย้อนนี่ล่ะบ่ได้กินข้าวนั่นเพิ่นก็เอาผ้ามามัดท้องมันไว้หิวมันบ่มัดไว้หิวมันบ่มัดไว้ เออเฮ็ดจังได๋กินน้ำกอกลงไปกินน้ำเฮ็ดจังได๋ก็บ่อิ่มจักเทื่อเนาะแนวคนบ่ได้กินข้าวเฮ็ดงานมาเมื่อยๆปวดหัวก็เอาผ้ามามัดหัวไว้ ฮอดเที่ยงคืนมาเมื่อยซะแล้วบัดนี้ ฮอดเที่ยงคืนมาเมื่อยนอนโอ้ แต่ว่าก็ยังรักษาเพราะสมาทานศีลแล้วได้บอกว่าสิบ่กินข้าวแลงแล้ว เฮ็ดจังได ทนจนวินาทีสุดท้ายสุดท้ายพ่อใหญ่นี่ตาย ย้อนความหิว เห็นว่าทุกขเวทนาคือความหิวนี่ยากขนาดใดครูบาอาจารย์แต่ญาติโยมบ่เอาภัตตาหารมาเลี้ยง บ่ฮู้เด้แต่อายุจักมื้อใดจักมื้อนี่ <laughs> อดข้าวอดน้ำเพราะฉะนั้นภัตตาหารนี่มีส่วนสำคัญเลี้ยงพระเลี้ยงเณร เพราะฉะนั้นพอเราเสียปุ๊บ เราเป็นลูกคนจนไปเป็นไปเป็นลูกจ้างของเศรษฐีเนาะพอเราตายปุ๊บเราได้ไปเกิดบนสวรรค์ ได้ไปเกิดบนสวรรค์เทวดานี่มีหูแก้วตาทิพย์ ก็เลยส่องเบิ่งว่าเอ๊ะเฮาได้มาเกิดบนสวรรค์เนี่ย เพิ่นว่าเหมือนกับนอนหลับแล้วตื่นขึ้น นอนหลับแล้วตื่นขึ้นคือตายปุ๊บไปเกิดบนสวรรค์เลยเราขึ้นไปเราก็สงสัย ให้ทานข่อยก็ยังบ่ได้ไปใส่บาตรทำบุญนำพระองค์ใด ข่อยก็ยังบ่ได้เจริญจิตภาวนาไปรักษาศีลอีหยังอยู่ไสนอว่าซั่นเป็นหยังคือได้มาเกิดบนสวรรค์นอว่าซั่นเราก็คือเบิ่งโอ้รักษาศีล ประมาณจักหกชั่วโมงเองเด้จากจากหกโมงแลงฮอดเที่ยงคืน รักษาศีลอุโบสถบ่เคยรักษาศีลห้ามาแต่ตอนใดตั้งแต่เกิดเด้มารักษาศีลอุโบสถแค่หกชั่วโมง ยังเหตุให้พ่อใหญ่นี่สามารถเกิดเป็นเทวดาได้เห็นบ่อานุภาพอานิสงส์แห่งการรักษาศีลอุโบสถศีลห้าศีลแปดข้อบ่ธรรมดาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ ทำจิตทำจิตทำใจห่างออกจากการงานของตนเอง ที่อยู่ทางบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเฮ็ดไร่นาสวนมารักษาศีลใดบ่ธรรมดาถือว่ายกตนออกจาก สิ่งที่มีเป็นภาระที่จะดึงตนเองภาระทางโลกดึงตนเองไว้กับโลกแต่ว่าภาระทางธรรมที่นำเจ้าของนี่พ้นออกจากโลกเฮาสิบ่ได้มาเกิดในโดยคุณงามความดีบารมีธรรมที่พ่อแม่แม่มาร่วมกันเฮ็ดให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาในมื้อนี้ไหว้พระสวดมนต์ แต่ละเรื่องแต่ละอย่างเก่าแต่เฮามีจิตใจเลื่อมใส เฮ็ดอยู่กับพระพุทธเจ้าใดนั่นล่ะสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สมกับวันพระถือว่าเป็นวันประเสริฐพยายามละความโลภละความโกรธละความหลงฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยตัวเองด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาของตนเองอยู่ที่บ้านอยู่ตลอดเวลาหรือผู้มาวัดก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาอยู่วัดเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สมกับที่เราท่านทั้งหลายได้มาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะบำเพ็ญบารมีให้มีแก่ตนเองข้ามภพข้ามชาติอาตมาภาพในนามของพระสงฆ์วัดบ้านเชียงใหญ่ขออำนวยอวยพรอนุโมทนาบุญกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ้านเชียงใหญ่ทุกทุกคนที่ได้มาร่วมทำบุญในวันพระในมื้อนี้อาตมาภาพ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์กับทั้งอานิสงส์บุญกุศลคุณงามความดีที่พระสงฆ์สามเณรทุกรูปได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นบรรพชาจนถึงปัจจุบันนี้กับทั้งบุญกุศลคุณงามความดีที่ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมกันให้ทานได้ร่วมกันสมาทานรักษาศีลได้ร่วมกันเจริญจิตภาวนาไหว้พระสวดมนต์ในคราวครั้งนี้ ขออานุภาพแห่งบุญกุศลเหล่านี้ทั้งมวลจงได้รวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยเกื้อกูลหนุนส่งให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติหากมาแม้ว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนาของศรัทธาสาธุชนทุกท่านจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอุปัทวะอันตรายทั้งหลายอย่าได้มาเบียดเบียนสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการโชคลาภร่ำรวยเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้มีโอกาสให้ทานยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้มีโอกาสรักษาศีลยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้มีโอกาสเจริญจิตภาวนายิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเจริญจิตภาวนาแล้ว ก็ขอให้เจริญจิตภาวนาได้โดยง่าย ให้ได้บรรลุวิชชาสาม ปฏิสัมภิทาญาณสี่ อภิญญาหก มรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่ง ในอนาคตการอันไม่ช้า ไม่นานนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ